มีอะไร กูเห็นมึงมองกูนานแล้ว อืม
เรื่องศาลา ขอบคุณ
จริงๆมันก็ผิดที่พวกกูแหละที่เอาคลิปไปปล่อยอ่ะ ก็ ถือว่าเจ้าเจ้ากันไปเนาะ
อืม
ไปละ
มึง
หืม ว่า
แดกอะไรยัง
แดกเหล้า
เออโอเคงั้นกูไปละ
เอ้ยมึง แป๊บหนึ่ง
เฮ้ย
กีตาร์มึงอะ ไม่อร่อยปวกไม่แดก
เชี่ย นี่มันเก็บไว้ให้กูเหรอวะ
ชมรมดนตรีเขาโละห้องเว้ย กูก็เลยเอาไปลองโพสต์ขายดูแล้วไม่มีใครซื้อสักคนเก็บไว้ห้องกูก็รกมึงเอาไปเถอะ
ขอบใจด้วย เออเชี่ย เสียดายว่ะ อดขายดนตรีเฟชชี่กับมึงเลย
เขาให้เรากลับมาแข่งกันแล้วนะเว้ย เออ
ได้ไงวะ
ไม่รู้ จารย์ครับ ช่วยพิจารณาโทษแบนของคณะพวกเราใหม่ได้ไหมครับ คือ พวกผมก็รวมใจกันทำศาลาได้แล้วอะ และอีกอย่างนะครับถ้าเกิดว่าได้มาทำกิจกรรมร่วมกันน่ะ อาจจะทำให้สองคณะดีขึ้นก็ได้นะครับ จารย์ โหจารย์ผมบอกป้าไปแล้วว่าผมจะเอาถ้วยไปฝากป้า จารย์ก็รู้อะว่าป้าผมเขาซีเรียสเรื่องนี้ขนาดไหนอะ นะจารย์ นะครับ
เออ ถ้าโครงการศาลาทุกอย่างมันเรียบร้อยดีฉันจะไปคุยให้ แต่ถ้าระหว่างนี้เกิดเรื่องเกิดราวขึ้นอีกนะ ปิดจ็อบ ฉันเตือนแล้วนะ
ขอบคุณครับ
เออ
เออดีว่ะ
มึง ตั้งใจซ้อมนะ แพ้วิทย์วะมารอบเนี้ย ไม่มีข้ออ้างแล้วนะเว้ย
ดูมึงมีความสุขเนาะเวลาได้แข่งอะไรกับกูเนี่ย
มึงก็เหมือนกันหรือเปล่าล่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะ กูชอบเห็นหน้ามึง เวลาที่มึงแพ้กู <laughs> ตั้งใจซ้อมนะ